รายการสุขภาพดีกับจ๋าวราพร
รายการสุขภาพดีกับจ๋าวราพร
ฟังสิฟังคลื่นรางสายบัว มีสุขกันทั่ว บทเพลงสาระมากมาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ ยเสียงดังๆหน่อยสิ
โอ้ดังแล้วค่ะมาอยู่นี่ค่ะ
ดังไหม ก็รายการสุขภาพดีกับจ๋าวราพรนะครับ
อ่า
แต่วันนี้เราเปลี่ยนท่าเปลี่ยนทางกันนะครับเพราะว่าแต่ละคลิปละคลิปเรานั่งกันตลอดเลย
อ่า อ่า
ลมมันเย็น เราก็มายืน พูดในรายการกันบ้างเนาะ ขยับซ้ายนิดขวาหน่อยอะไรเงี้ย รายการสุขภาพดีกับจ๋าวราพร ท่านใดมีปัญหาสายตา
อืม
ฝ้าฟางนอนไม่หลับ
อืม อืม
ขยับตื่นเนี่ย
อืม
โทรมา 0850594781 ปรึกษากับจ๋าวราพรได้เลยณบัดดล
อืม แล้วจ๋าเองนอนไม่หลับปรึกษาใครอ่ะ
ไม่ต้องปรึกษาใครแล้ว แต่ว่าก็จะมี
นะ
สมุนไพรมากมายเนาะ
นะคะมีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพ
ผลิตภัณฑ์ใช่ไหม
ซึ่งผลิตภัณฑ์ของร้านจ๋าวราพรนะคะ ได้รับในเรื่องของ ข้างกล่องเนี่ยจะมีอย.
อย.
นะคะ แล้วก็จะมีเรื่องของโรงงานผู้ผลิตนะคะ ไม่ได้แบบไปสมุนไพรมาทำเอง ไม่ได้มาต้มไม่ได้มาอะไรนะคะเขาทำอย่าง
ใช่
ได้มาตรฐานต่างๆที่ควรจะได้รับนะคะ ทางข้างกล่องเขาจะมีบอกนะคะได้มาตรฐานของอะไรบ้าง
ใช่ไหม ก็ผลิตภัณฑ์มากมาย
ค่ะ
ด้านหลังนี่
ใช่ น้ำมังคุดสกัดเข้มข้นป5ตราพนารินนะคะ แล้วก็มีน้ำมันงาดำสกัดเย็น มีกาแฟเพื่อสุขภาพ
ใช่
มีกาแฟบำรุงสายตา
ใช่
แล้วก็ <laughs> ก็ได้ไฮเปอร์น่าดู
ฮะ
สนุกสนานแล้วเดินจัดรายการเนี่ยเนาะนะคะ เดี๋ยวจะใส่ดนตรีให้เนาะแล้วก็มีกาแฟที่เรื่องของดูแลเรื่องของกระดูกด้วย
ใช่ไหม ใช่ไหมก็
นะคะ ก็ เรื่องของกระดูกเนี่ย
ผู้สูงอายุใช่ไหมก็ดู
ใช่เพราะว่า ถ้ากระดูกเราเสื่อมไปเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยจะมีเรื่องของปัญหาเรื่องของอะไรล่ะกระดูกทับเส้น
อ๋อ
ถ้ามีปัญหากระดูกเสื่อมข้อใดข้อหนึ่งนะคะ มันจะเป็นเหมือนกระดูกทับเส้นนะก็จะมีอาการปวด อาจจะยังไม่ปวดไม่มาก แต่ว่าเขาเรียกว่าปวดรำคาญ ปวดเดี๋ยวปวดเดี๋ยวนู้นปวดตรงนี้อะไรเนี่ยหรือไม่ก็ลงที่ขา
ใช่ โอ้
นะคะ ปวดขาเป็นตะคริวอะไรต่างๆเรื่องระบบเส้นเอ็นต่างๆด้วยนะคะเดี๋ยวบอกเลยว่าเรื่องปวดเนี่ยนะคะ ปวดหัวก็หนักแล้ว
ใช่
นะคะ ปวดหลังก็หนักแล้ว
หนักแล้ว
ปวดฟันนี่อยากจะกระโดดตึก
ใช่ไหม ขนาดนั้นเลยเหรอ
ทรมานทรกรรมเรื่องของการปวดเนี่ยนะ
ประมาณเนาะ ฮะ
ฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะให้ดูแลแต่ว่าถ้าบอกว่าสมุนไพรหรือว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยกินไปปุ๊บ
ใช่ อ่า
ไม่สามารถที่จะแก้ปวดได้ปั๊บเหมือนยาของหมอ
อ่า
นะคะก็จะมาเดินตรงนี้แล้วเนี่ยเพราะว่า
ใช่ อืม
มันก็จะต้องไปสมุนไพรบางตัวเนี่ยเขาต้องไปล้างพิษก่อน
อ่า
นะคะสัตว์แพทย์แผนจีนเขาต้องไปล้างพิษ
อ่าฮะ
นะคะแล้วก็ ไปตรวจเรื่องของอวัยวะต่างๆที่เสื่อมเสร็จแล้วก็จะไป
ใช่
เหมือนกับไปรักษา
เออ
นะคะแล้วก็ไปซ่อมเสร็จแล้วไปรักษา
ใช่
แบบนี้คือทำเป็นกระบวนการไม่ใช่ไปหยุดแค่แก้ปวดไม่ได้หยุดแค่แก้เมื่อยไม่ใช่คือไปดูแลทั้งระบบให้กลับมาเหมือนเดิมแต่ว่าต้องคิดถึงความถูกต้องว่าถ้าอายุมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยจะกลับไปเหมือนเดิมไม่ได้แต่ความทรมานเนี่ยมันจะน้อยลง
อ๋อ ใช่อ่า อ่า ได้
มันจะไม่ปวดมากขึ้นแล้วก็มันจะไม่เสื่อมไปมากกว่าเดิม
ได้
แล้วเราก็สามารถที่จะทานอาหารได้แล้วก็ หลับและกับการขับถ่ายดีขับถ่ายสะดวกนะคะคนเราเนี่ยถ้าอาหารกินอาหารไม่ได้
อ่าใช่ อือฮึ
นอนไม่หลับ
ได้
ขับถ่ายไม่สะดวกร่างกายก็จะไม่สบายแล้วเพราะว่า
ใช่ไหมแย่แล้ว
มันมีสารพิษที่ตกค้างอยู่ในร่างกาย
แย่ ใช่ใช่ใช่
นะคะผลิตภัณฑ์ดีๆจากทางร้านจ๋าวราพรนะคะ
อ่า
ขายมานานพอสมควร
70 กว่าปี
<laughs> พอที่จะแนะนำนะคะพอที่จะบอกพอที่จะมีคนที่ให้คำปรึกษาได้
ใช่ไหมก็
สมมติแต่ว่าไม่ทราบเรื่องโน้นเรื่องนี้นี่ก็จะมีแพทย์จะมีเภสัชกรซึ่งเขาดูแลให้อยู่นะคะปรึกษาให้อยู่ได้
อ่าฮะ ใช่ ใช่ให้เนาะ
นะคะไม่ได้แบบโอ้ยวันก่อนมาเลยตามองไม่เห็น
อ่า
เล่าให้ฟัง
เออ
แล้วก็จะมาแบบมาซื้อบำรุงสายตาบอกไม่ได้มองไม่เห็นตอนไหนตอนเช้ารีบไปตรวจ
ใช่
เผื่อเป็นความดันลูกตาต่างๆเนี่ยหมอเขามีเครื่องไม้เครื่องมือที่จะ
อ่าอ่าใช่
ดูแลใช่ไหมอาหารเสริมผลิตภัณฑ์เสริมกินก่อนที่จะเป็นดีที่สุด นะบอกไม่กินไม่เป็นอะไรเลยไม่ต้องไปกินไม่ใช่พอไปกินตอนที่เป็นแล้วมัน
ใช่
ก็จะใช้เวลา
เดี๋ยวเพราะว่าอาหารเสริมต้องใช้เวลาเลย
นะ ใช่ใช้เวลานะคะอันนี้ก็มาบอกเล่าไม่ได้ <laughs> แบบอยากจะ
ก็ 90
ให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมสุขภาพดีแล้วก็มีความสุขใช้ชีวิตอย่างมีความสุข
อ่า ใช่ อ่าใช่ใช่
นะคะใช้ชีวิตแบบทรมานก็ไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้เนาะ
ใช่ป่ะใช่เราจะอยู่กันอีก120 ปีใช่ไหม เราก็ต้องดูแลสุขภาพกัน
เออ นะคะ
ก็ 085-059-4781
ค่ะ
โทรมาปรึกษานะครับ
อืม ยืนท่านี้นี่เมื่อยใช่ไหม
เริ่มเมื่อยแล้วไง ก็ 085-059-4781 ก็โทรมาปรึกษาจ๋าวราพรเนาะ
อ่า
หรือจะมาที่ร้านเลยก็มาได้อยู่ที่
อ่า
ซอยโรงไฟฟ้าสดภูมิภาคบ้านแพ้วแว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 วนั่นเมียพูดด้วยท่านอย่าลืมอย่าพลาด
อืม
รายการสุขภาพดีกับจ๋าวราพร
ดู
จะ
ฟังแล้วเป็นยังไง
โอ้โหเยี่ยมยอด
ศิลปสินค้า
สินค้ามากมาย
เออ
ให้ทุกท่านได้เลือกสรรหา
เออ เออ
มาเป็นอันดับหนึ่งของบ้านแพ้ว
พูดดีๆไม่ได้ <laughs> วันนี้มันเหนื่อย
ก็
ใส่เอ็กโคไงเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อมันต้องมีคู่ใช่
เออ
ต้องสนุกสนานกันเนาะ
สินค้าที่นี่ไม่แพง
ไม่ แพ้สิถ้าไอ้คู่แพ้อยู่แล้ว
<laughs> แล้ว อะไรเล่นได้เลยบ้าง
ใช่ไหม
สินค้าไม่แพง
แพ้
ใช้แล้วดีไหม
ไม่ดีดีดีเอามันดีใช่ไหม
ดี <laughs> เริ่มเป็น
เริ่มเป็นแล้วใช่ไหม อ่ะรายการสุขภาพดีกับจ๋าวราพรเนาะก็มีสนุกสนานกันบ้างเปลี่ยนท่าเปลี่ยนทางกันบ้างโอ้โหจะมานั่งคุยเหมือนคนแก่เรายังไม่แก่
เออ หลังตึงแล้ว
ใช่ไหม ใช่ไหม
มีอยู่สองอย่าง
จะไม่เป็นว่า
ที่ตึง
ที่อ๋อ
หลังกับหู
แล้ว หลังเข้าหูใช่ไหม อ่ะวันนี้รายการสุขภาพดีกับจ๋าวราพรเนาะ
ขา ค่ะ
ก็จะลาท่านผู้ฟังผู้ชมผู้เชียร์ผู้แชร์ผู้ชมเฉิมไปก่อน
อืม ถ้าไม่เต้นนะไม่เต้นนะไม่เต้นนะ
เต้นไหมก็เต้น
แต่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  ไม่ไรบ้าอยู่
เราวันนี้เราลาไปก่อนโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อะหังวันทามิ คะพุงผีมหาเทวตา รักขันตุ สัทธาตุมเห อนุรักขันตุ ภวตุ สัพพมังคะลัง สัพพลาภัง สัทธาโสธีภวันตุเม สาธุ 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 แม่ ย่าจ๋า ลูกมา ขอพรลูกกลับคืนย้อนขอพรแม่ย่าช่วยดล แม่ย่าศักดิ์สิทธิ์ช่วยเนรมิตสักคนให้ลูกสมหวังสักคน สักคนนะแม่ย่าจ๋า กราบลงหน้าศาล ลูกขอ บนบานให้ลูกพบพานสิ่งดีนึกว่าเมตตา ลูกอยากสมหวัง ดังฝันที่ปรารถนา ขอให้แม่เมตตา นำพาแสงแห่งความหวัง สุโขทัยใกล้ไกลทั่วโลกยังมา เห็นคุณค่า เมืองเก่าเล่าความย้อนหลัง หลายร้อยปีตำนานนี้ยังมีคนฟัง ผู้คนไหลหลังมายังเมืองสุโข ทัย แม่ ย่าจ๋า ลูกมา ขอพรลูกกลับคืนย้อน คืนถิ่นเกิดพักใจ ลูกมาก้มกราบพระแม่ย่าเมืองสุโขทัยให้ลูกมีชีวิตใหม่ สุขใจ ตลอดกาล สุโขทัยใกล้ไกลทั่วโลกยังมา เห็นคุณค่า เมืองเก่าเล่าความย้อนหลัง หลายร้อยปีตำนานนี้ยังมีคนฟัง ผู้คนไหลหลังมายังเมืองสุโข ทัย แม่ ย่าจ๋า ลูกมา ขอพร ลูกกลับคืนย้อนคืนถิ่นเกิดพักใจ ลูกมาก้มกราบพระแม่ย่าเมืองสุโขทัยให้ลูกมีชีวิตใหม่ สุขใจ ตลอดกาล